ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้น้องๆด้านหลังนี่เริ่มคึกคืนกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้ดาหวันก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่
เราส่งคลิป
นะคะ
เวลาขายไม่เอาส่งนี้
พร้อมแล้ว อันนี้มาออดิชั่น
มาออค่ะมาออค่ะ
มาออ
กัน
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเหรออู้จะได้กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ไม่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวพนี้ยกชดยกชด
ใช่ไหม
ยกสดตุ่น
กี่ซีซี
ซอบอ
สี่สี่ห้า
ซอเหรอคะ โมลูค่ะโมลู
สวยเนาะ
มันเป็นอยู่ท้องนี่หรอ
ไม่เจ็บไปทำดู
ไม่ใช่ใช่เขาเขาคันนี้บอกก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไม่ตั้งให้แม่
เขาให้เขาสิปฐมนิเทศ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้อะไรแม่นี่
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวยกซด
ก๋วยเตี๋ยวยกซด นี่
ก๋วยเตี๋ยวยกซดเอ่อปางแดงค่ะ
ว้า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 
ก๋วยเตี๋ยวยกซดปากแดงมาสัน <laughs> ป้าพี่น้องว่าเบิ่งเซตนี่ก่อนไม่ได้นะ โอ้ สวัสดีค่ะ อ่าพี่น้อง อันนี้มาออดิชั่นพระเอก <laughs> นี่โอ้ยหน้าตาไม่ดี หน้าตาดีนะเนี่ย ดู เกาะติดไม่ห่างนะ งงอยู่นะ
อะไรนะ
เกาะติดไม่ห่างเลย
อะไรไม่ใช่
เห็นหน้าตาดีหน่อยไม่ได้ นี่นี่โอ้ยก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวรอตั้งแป๊บหนึ่ง นะคะ อันนี้มาใหม่เมื่อคืนอันนี้เมื่อคืนยังไม่มาใช่ไหมเพิ่งมาเมื่อเช้าใช่ไหม
มาแล้วมาตั้งแต่วันที่
หรอเอ้าทำไมเมื่อคืนไม่เห็น
มาตั้งแต่วันที่เลยนะ ตั้งแต่นี้ค่ะ
สงสัยนอนอยู่ในห้องใช่ไหม อ๋อนี่พี่น้องขาใช่ไหม โอ้ เหรอ อ่าใช่ไหมถ่ายอยู่เมื่อวานนี้เราถามชื่อยังยังใช่ไหมยังอันนั้นอันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไร
น้องทัศน์
น้องทัศน์ น้องทัศน์มาจากจังหวัดอะไรคะ บุรีรัมย์อ๋อนี่บุรีรัมย์อุบล เยอะมากอันนี้ราคานี่ราคา
ปังปอน
ปังปอนมาจากจังหวัดอะไรคะโคราชนี่อันนี้ล่ะ
น้องมอสมาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์หน้าเหมือนใครนะ หน้าเหมือนอัน ต้นกิตติอันนี้มากเลยอ่ะใช่ไหมดาวาน หน้าเหมือนต้นกิตติเนาะ นี่ก็ พระเอกต้นกิตติหน้าเหมือนมาก นี่ เหมือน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 มาก นี่
รอยยิ้มก็เหมือนนะแต่แต่ตัวเล็กกว่า
ก็มานั่งคิดอยู่ว่าเหมือนใครเหมือนใครอะ อ่ะไปเดี๋ยวมาด้านในค่ะ
เดี๋ยวเราไป survey กันนะคะ
มาโอนอัวทางนี้ก่อน
มากันดูค่ะ
<laughs> เอาไม่ถ่ายคลิปหรอ
ดู ยูทูบเข้าไม่ได้อ่ะ
เอาโอนอัวมาโอนอัวฝั่งนี้ก่อน โอนอัวทางหน้าก็มาโอนอัวทางหลังสิได้กินว่ายำหมกม่วงนี่ แล้วเหรอบอวะ <laughs> อันนี้แกงลูกสาวลูกสาวหลาเด้อค่ะเด้อเนี่ย ฝากแกงลูกสาวหลาเลยเด้อค่ะ
อู้กับเขา
แกงแกงซ้ายแท้จ้ะ แกง
นี่ก๋วยเตี๋ยวกำลังมานะลูกเดี๋ยวรอเขาตั้งก่อน
ก็บ่ายโมงบ่ายบ่ายสองนี่แหละ
ก็ประมาณนั้นแหละเออบ่ายสอง <laughs> ถ้ากินห้องถองไปก่อนถ้ากินห้องถองไปก่อน นะฮะ นี่พี่น้องคะ ยำมะม่วงส้มตำโอ้นี่นี่ น่ากินมากแกงไส้แท้เซไส้แท้
แกงแกงใช้เถอะเนาะ
แมนแมนกินข้าว
กินข้าวจ้า
<laughs> ของเราเซตหญิงแท้นะ
หญิงแท้หญิงแท้เบอร์หนึ่ง
<laughs> หญิงแท้เบอร์หนึ่งอ๋อสิ เออกินข้าวห้องทองกินข้าวห้องทอง
คือสิเจ็บกว่าเก่า แต่ก็มันนางแข่งมูโนเด็กสูง มันแข่งกัน
นี่ ซียอนมินาพูนาคือเกาหลีอันนั้นน้องปายใช่ไหม ไม่ใช่ใช่น้องอะไร
น้องปลายไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออันนี้น้องอะไร
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์
น้องจีซอน
น้องจีซอนไม่นะเขาเหมือนอันนี้นะทางเกาหลีอยู่
อันยอง
นานอันยองมาสาน นี่
เขาฮันยอง
เฮาเอียงมาเนี่ย
กียอนยอง
<laughs> นี่นี่โอ้นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ละ
บ่อยากเต้น
นี่ แกงน้องๆคือกินไม่ได้แซ่บแถพี่น้องเดี๋ยว กินน้ำเด้อเมื่อวานนี้ยังไม่ได้สัมภาษณ์ใครบ้างนะอันนี้สัมภาษณ์ยัง ยังอันอันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไร
คนตามกูกินเลยซะยังไง
ตีเล็กนะคะ นี่มาจากจังหวัดใดจ้า กทม โอ้กทมก็มาเยอะอยู่นะเนาะกทมก็มาเยอะนี่ติดตามทางไหนสาวน้อยถึงได้มาออดิชั่นมามาสมัคร ในเฟซในเพจเนาะ นี่พี่น้องขันไปเรื่อยนี่ก็สิโอ้เป็นสิได้ขึ้นทรงขึ้นสากอีบ่มาได้อะไรได้นะเนาะ ขึ้นคู่กับนี่ไง
พักก่อนแม่สวัสดีค่ะ
<laughs> พักก่อน <laughs> นี่โอเคกินข้าวห้องถอดแล้วถ่ายกินก๋วยเตี๋ยวบ่นี่อันนี้ชื่ออะไรถามยังเมื่อวานยังเนาะ
ยังค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องต้นหลิวค่ะ
น้องต้นหลิวเอ้าเมื่อวานก็มีผู้ชายชื่อน้องต้นหลิวเหมือนกัน ใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีอ๋อแสดงว่าเมื่อวานถามแล้วน้องต้นหลิวนะต้องเรียกนี่ต้องเรียกนี่พี่ๆนะเพราะว่านี่เพิ่งอายุยี่สิบสอง
ค่ะ
อ๋อคุณเรียกมังสัน <laughs> นี่นี่ค่ะ นี่ อันนั้นนี่น้องจียอนมาสันอันนั้นน้องชื่ออะไรคะ ฮะ โตน้องโต โตศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ <laughs> อันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะสระแก้ววูสระแก้ว อันนี้ก็สระแก้วบ่ นั่นมามาพร้อมกันอยู่บ่
มากันบอก
เดี๋ยวมาพร้อมกันบ่ ป้ามาจากสระแก้วไกลบ่ไกลด้วยเนาะ สระแก้วไกลมากเลยนะไกลอยู่ นี่ โอ้โอเค
ก็ใจมันรักอ่ะ
ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะ แต่ละคนเพิ่นก็มาตามความฝันมาแบบด้วยความมักความชอบเนาะ นะคะ นี่แหละคนสวยนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแต้มจ้ะ
น้องแต้ม
มาจากสกลจ้ะ
สกลนครเด้อจ้าเด้ออันนี้คือกินบ่ปากบ่เว้านำหมู่ <laughs> หิว <laughs> เดี๋ยวว่าเอาอีกคนหนึ่งไปไหน
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ที่ตัวเล็กๆเขาอ๋อไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ นี่โอเคเดี๋ยวให้น้องๆกินส้มตำกันนะคะ ส้มตำยำบักม่วงน้ำลายไหล สวัสดีค่ะ อันนี้มาสมัครอะไรคะ นี่บ่น้องบ่แดนเซอร์อ๋อนี่คุณพ่อกับคุณแม่มาส่งน้องเนาะ นี่ วันที่ออดิชั่นได้มาไหมคะ ไม่ได้มาอ๋อมาวันนี้สมัครหรือยังคะสมัครแล้วพร้อมอยู่พร้อมมา เก็บเสื้อผ้าหอบใส่กระเป๋า หอบอิหยังก็หอบฝันมาหลังฮ้านเนาะนี่เด้ อันนี้มาเป็นอันแดนเซอร์บ่เนี่ย มาเต้นบ่ <laughs> ว้าสาวให้หนูใหญ่ก่อนว่าซั่นนี่มาอันนี้มาจากจังหวัดใดอีหล่า เลยจังหวัดเลยอุ๊ยเลยเราก็ไปเล่นบ่อยนะบ้านติดต่อ บ้านติดต่ออ่าจังหวัดเลยนะคะ นี่ นะคะส่วนมากติดตามทางไหนถึงได้มาแบบสมัครเป็นอ่าแดนเซอร์สาวน้อยทางเพจก็คือติดตามทางทางเพจทางยูทูบเรื่อยๆแม่นบ่นี่นะคะโอ้วันนี้น้องๆมากันเยอะมากนะคะ นี่ วันนี้ก็ปฐมนิเทศแล้วแล้วก็ พร้อมนะคะที่จะ มื้อนี้ก็สิประถมมื้ออื่นก็สิปะ ก็สิเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เนาะแล้วอันต่อไปก็เขาก็สิซ้อมยาวบัดนี้ ก็สิบ่ได้พักเลยก็สิซ้อมเราสิซ้อมเนาะเพราะความเป๊ะความปัง นะคะเวลาเต้นนี่เราต้อง เราต้องใส่ให้สุด เราบ่ต้องกักเนาะแม่เนาะเราเราต้องเต้นให้เราต้องเต้นแบบว่าให้ให้ดีที่สุดนี่เห็นบ่ นะคะสู้ไปเรื่อยเพื่อมื้อหนึ่งได้มา เป็นนางเอกน้อยเดะบ่แน่เดะนะ โอเคสู้ๆกันไปอีหล่าโอเคสู้ๆค่ะ เห็นบ่ครับพี่น้องคะ อันนี้คือทีมงานนะคะของน้องๆแดนที่มาใหม่นะคะก็สิ หลายส่วนนี้ก็สิกินข้าวกินน้ำกันเห็นบ่ครับพี่น้องคะเอาล่ะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลก์กดแชร์นะคะ